แน่แน่
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังคุณจอม
มาเจอกันนะคะวัน
ทำอะไรจ๊ะ
นี้เราจ้า นี่กุ้งสดตัวโตๆวันนี้นะเมนู
ทำอะไร
ซุปเปอร์ไก่ค่ะ
ตำ
แล้วก็ ส้มตำลุยสวน อย่าพลาดนะคะกำลังเตรียมของโย โอเค เตรียมของค่ะ
จัดไป
เตรียมของเตรียมของ ตุนอยู่ตุนอยู่พ่อทำน้ำให้ลูกกินหน่อย
คุณนะพี่น้องของหวาน
เวลาพ่อทำให้กินอร่อยมากเลย
ลองกอง <laughs> ตีบุมบับบุมบับลองกอง <laughs> อันนี้ยังไงมังคุด
มองคุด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 
มังคุด มังคุดไต่เพราะว่ามันมืดแล้วเลยไปไต่มา ไต่เอา
หลาย
มังคุดไต่
ค่ะ
ผมไต่เอามังคุด
เตรียมของพี่น้องอย่าพลาดนะคะทุกคนส้มตำลุยสวน ห้ามพลาด
อันนี้บักแตงนี่เมียหมูหนูได้กินแล้ว แตงกวา
งั้นยูฟินอ่ะบอ
ปูออกมาพี่มีหวยซ้ำแขนลง
โอ้ย
หน่อยใหญ่
น่าสะพอน อันนู้นจะล่างท้องไว้แล้วแม่นบ่เนี่ย
มันต้องกินบักล่องกล่องวันสิบเบิดเกิงโล
โอ้ยก็บ่เป็นหยังบักลองกองบ่เป็นหยังผลไม้ มันเป็นผลไม้ไม่เป็นไรจ้า
อ่า คนอีสาน
เดี๋ยว อนุต้องติดใจส้มตำลุยสวนพี่ แฮนแฮนแฮน
ทำยังไงก็บอกอธิบาย
เดี๋ยวสิกำลังเตรียมเครื่องอยู่ เดี๋ยวจะยกให้ดูหมดเลยเตรียมเสร็จอะ
เป็นเครื่องมีอะไรบ้าง
ซุปเปอร์เราก็ต้มอยู่ค่ะตุนอยู่แต่ซุปเปอร์นี้จะไม่ได้ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะ ซุปเปอร์ตุนอยู่ เราใช้ซีอิ๊วขาวกับเกลือเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงข้างนอกนะคะเดี๋ยวจะปรุงให้ดูนะคะ สูตรนี้เด็ดมากพี่น้องลองไปทำ ดูนะคะ ซีอิ๊วขาวต้องใช้ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ไม่ได้โฆษณาให้เขาแต่ว่าคือต้องสูตรนี้เท่านั้นถึงจะอร่อยการตุ๋นซุปเปอร์ แล้วส้มตำลุยสวนนะคะ อันนี้คือ แผ่นเนี้ยค่ะไม่ได้โฆษณาให้เขานะแผ่นเนี้ยเดี๋ยวเราก็มาห่อม้วนแล้วก็ตัก ส้มตำลุยสวนของเรา นี่นะคะปูด้วยใบโหระพาเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู ตอนนี้กำลังเตรียมของอยู่ รับรองว่า
ทำเผ็ดนะ
น้องสาวฉันโทรมา ค่ะ
โอเคอ้าวก็นาน โอ้ย มันเหนื่อยจังเลยนะ ตอนยมโทรเลยยมโทรอาจารย์จะนกต
ก็ธุระเฮ้ยก็โทรมือท้ายแหม กำลังเธอกับข้าวเพิ่งมาถึง
ทำอะไรกิน
ตำส้มตำลุยสวน
นะ
ส้มตำ
เออไม่เห็นเคยได้กินเลยไอ้เลยสวนเนี่ย
เดี๋ยวมีโอกาส
ต้องไปกินสวนไหม
เดี๋ยวโอกาสไป
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
แล้วจะไปทำให้กินนะคะ
สวัสดีครับ ครับ